Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
You to don't forget me. I beg. I remember you said sometimes it lasts too long, but sometimes it hurts.
Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found a light in me that I couldn't find. So I want you to words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets in a right. We don't know how to rhyme, but damn we try. You wanna go.
Don't know how to rhyme, but down we try. You might wanna go. All I need is you one more time. So I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh, yeah.
อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีครับนะครับช่างหัสนะครับก็นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มารีวิวนะครับ เช่นเดิมนะครับ test นะครับ ก่อนส่งนะครับ ก็ นะฮะก็เป็นนะฮะรุ่นเดิมๆนะครับ ที่รีวิวประจำนะครับว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่นะครับ ขายโคตรดีนะครับ ลูกค้านี่ นะฮะติดใจนะครับ ติดใจมากแล้วก็บอกต่อนะครับ บอกต่อกันเยอะมากนะครับว่า ตัว4ทางตัวเทอร์โบตัวโม TURBO BOOT นะครับนะฮะ ตัวนี้นะครับปี 2022 นี้นะครับ บอกว่า ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ สมคำล่ำลือนะครับ ก็ ทำการออเดอร์กันนะครับ มา เยอะมากนะครับ ก็ทยอยนะครับทำส่งกันเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น test นะครับ เป็น test แนวเสียงนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นแนวสากลนะครับ เพราะๆนะครับ คือนะครับอย่างคอร์ส4ทางตัวนี้นะครับ ข้อดีอีกจุดหนึ่งคือ มันใช้ได้ทุกแนว นะครับ มันเล่นได้ทุกแนวนะฮะ มันเล่นได้ทุกแนวจริงๆ อย่างเพลงสากลเนี่ยเบสเป็นก้อนๆ แน่นๆ ลึกๆ แบบนี้มันก็สามารถ นะครับ โยกแนวเสียงเพื่อปรับความถี่ได้ boost เปลี่ยนแนวเสียง แล้วก็โยกปรับความถี่ให้มันตรงเสียงเนี่ยให้มันตรงตู้ของเรามากที่สุด เสียงของเราให้มันตรงกับแนวดอกของเราที่สุด เสียงของเราให้มันตรง นะฮะ ให้มันตรงกับ แนวเพลงที่เราจะเปิดให้มากที่สุดเพื่ออรรถรสในการเปิดเพลงแล้วก็เพื่อให้ power ของเราเพื่อให้ลำโพงของเราเพื่อให้ตู้ของเราเนี่ย นะฮะแสดงศักยภาพของเราเนี่ยให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ที่ผมเจอปัญหาของลูกค้าส่วนใหญ่ เปิดที่ไม่ออกก็คือไม่ใช่ตู้ไม่ดีนะครับ ไม่ใช่เครื่องไม่ดีนะครับไม่ใช่ดอกไม่ดีนะครับแต่แนวเพลงหรือว่า แนวเสียง ของปีที่ปล่อยสัญญาณไปเนี่ย มันไม่ตรงกับ ตู้ มันไม่ตรงกับแนวเพลงทำให้เวลาเราเปิดไปเนี่ย มันไม่สามารถรีดเสียงพุ่งออกมา ให้เราเนี่ยรับรู้ได้ทำให้เรามีความรู้สึกว่า มันไม่ออกนะครับอย่างเราเปิดลูกทุ่งเนี่ย นะฮะเสียงมันต้องตึม พุ่งคลางออกมาเลยตึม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 ตามแนวเบสนะฮะแข็งบ้าง นะฮะนุ่มบ้างแล้วก็แนวสะเทือนบ้างเนี่ยตามจังหวะของแนวเพลงนะฮะถ้าตู้เรามันถ้าปีของเราเนี่ยมันไม่สามารถตอบสนองความถี่ให้มันตรงตู้ได้ มันก็จะเป็นแนวแข็งเกินไปไม่งั้นมันก็นุ่มจนบวมนะฮะเกินไปทำให้อรรถรสในการฟังเนี่ยมันขาดไปนะครับยังเปิดแนวสากลแบบนี้นะฮะ ถ้าปีที่มันแข็งจนเกินไปนะครับมันโยกปรับความถี่ไม่ได้มันแข็งมันได้แค่ความถี่ของมันสุดแล้วนะครับมันสุดความถี่ของมันแล้วนะครับมันก็จะ แข็งเกินไปมันก็จะกลายเป็นนกขู่เสียงมันก็จะกวนๆวนๆอย่างนั้นน่ะหรือถ้าตู้มันถ้าว่าคอร์สที่มัน ไม่ได้ที่ของมันนะครับ มันก็จะทำให้ เสียงเนี่ยมันก็เรียกอะไร เสียงมันวนอยู่ในตู้อะนะครับพอมันวนอยู่ในตู้ปุ๊บเนี่ยดอกลำโพงก็เต้นแรงนะครับพอดอกลำโพงเต้นแรงเนี่ยเสียงมันไม่ออกเราก็ต้องตะบันนะครับเร่งเสียงเข้าไปเร่งที่ power เข้าไปเพื่อให้เสียงพุ่งออกมาดอกมันก็เต้นแรงนะครับ เวลาเราจบงานเราก็ต้องไปซ่อมดอกเพราะว่านะครับ เราต้องการเสียงให้มันพุ่งออกมาเนี่ยเราก็ต้องเร่งให้มันเยอะนะครับการกระพือของหน้าลำโพงการเด้งของหน้าลำโพงเนี่ย มันผิดปกตินะครับมันก็ทำให้ ดอกลำโพงเนี่ยพังนะครับปีเนี่ยมีส่วนเยอะมากนะครับบางคนนะฮะบางคนเนี่ยนะฮะ กลางนะฮะ ขาดทุกงานบางคนเบสขาดทุกงานบางคนแหลมขาดทุกงานเพราะว่า พวกโทนพวกอะไรเงี้ยมันไม่ตรงนะครับพอไม่ตรงปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเร่งเยอะพอเร่งเยอะปุ๊บเสียงมันไม่มามันก็ทำให้ อุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยมันเสียหายนะครับ อย่างกลางเนี่ยนะครับปรับ low ปรับ high นะครับปรับกลางหนากลางบางเนี่ยความชัดความเคาะความอะไรเงี้ยนะครับมันได้หมด horn เนี่ยนะครับต้องการให้เสียงมันจ้าต้องการให้เสียงมันหลบต้องการให้เสียงมัน พุ่งลงไปความเคาะของเสียงนะครับหรือต้องการให้ เน้นเสียงร้องให้มันชัดหรือว่าต้องเน้นดนตรีให้มันชัดเนี่ยสามารถปรับได้หมดนะครับมีสวิตช์ boost ตัวนี้เป็นตัวโยกนะครับต้องการเสียงบางชัดนะครับก็พับ ปิดลงมานะครับกดลงมาต้องการเสียงหนาๆนะครับกลาง horn ใหญ่ๆนะครับ นะฮะก็นะครับ ดนตรีแนวที่มันโขกที่มันเคาะนะครับมันก็จะ เพิ่มเข้ามานะครับแหลมนะครับละเอียดถ้าปิดหมดเลยนะครับปิดแหลมจะมี boost 2 step เหมือนกันนะครับ ก็คือจริงๆแล้วแหลมมันจะเป็น boost 3 step ด้วยซ้ำแต่ถ้าปิดหมดเนี่ยมันจะเป็น step แรกถ้าปิดหมดเนี่ยมันจะซิปมากเลยนะครับแต่ซิปแบบนี้มันไม่แตก ยิ่งเร่งยิ่งซิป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 เสียงมันจะนะครับแต่ มันอาจจะฟังเบาๆนะฮะฟังเบาๆเพราะๆเพลินๆแต่ถ้าออกกลางแจ้งเนี่ย มันจะเสียงมันจะไม่ไกลนะครับเราก็ต้องปรับความถี่เนี่ยเร่งขึ้นมาให้เสียงมันมีความใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อให้ มันไปตามเสียงกลางให้ได้นะครับมันแหลมกับกลางเนี่ยมันก็จะได้ไปพร้อมกันเวลาเราฟังไกลๆเนี่ยเสียงก็จะไม่อู้นะครับแต่ถ้าเพลงบางเพลงที่มันต้องการเสียงใหญ่ๆนะครับถ้าคอร์สมันสุดแล้วเนี่ยปกติถ้าคอร์สมันไม่มีแนว step แบบผมเนี่ย เวลาเราเร่งไปเนี่ยสุดปุ๊บเนี่ย บางทีเนี่ยมันเสียงดนตรีบางดนตรีเนี่ยมันไม่มามันไม่ครบพอมันไม่ครบปุ๊บเนี่ยมันก็ เหมือนขาดอรรถรสอะไรไปอย่างหนึ่งเราก็สามารถ boost อีก step หนึ่งปุ๊บพอ boost อีก step หนึ่งปุ๊บเราก็ไล่ความถี่หาเลยเสียงติ้งเสียงติ๊กเสียงอะไรเนี่ยที่ว่ามันมากับเสียงแหลมเพื่อให้มัน กลืนไปกับเสียงกลางให้มันดนตรีมันครบเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมา หรือเราเปิดเพลง sound ต้องการแหลมให้มันฟาดกัดหูนะครับเราก็เพิ่ม step ที่3ไปนะครับ step ที่3มันก็จะเป็นแหลมใหญ่จิ้งติ้งจิ้งจิ้งหรือว่าเป็นแหลมที่ว่ามันกัดหูกัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถปรับความถี่เพิ่มขึ้นไปตามแนวดนตรีตาม อรรถรสของเพลงนะครับแล้วก็ ชั่วโมงนั้นนะครับเจ้าภาพต้องการแบบเพลงดุเดือดนะครับต้องการชั่วโมงนั้นต้องการเพลงหวานชั่วโมงนั้นต้องการเพลงนะปลุกแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ว่ากันไปนะแต่ตัวเนี้ยบอกเลยได้หมดทุกแนวนะครับอย่างตัวเนี้ยจะเป็น volume gain หลักนะครับเป็น volume gain หลัก ฉะนั้นเนี่ยคือเป็น master หลักสำหรับคุมทุก นะครับ ทุกอย่างถ้าเราปิดหมดคือ ทุกเสียงคือจะดับเลยนะครับ แต่ถ้าเราตัวนี้มันจะเป็นคุมยังไงนะครับ ถ้าเราเอาสัญญาณจากโทรศัพท์แบบนี้ผมเมื่อกี้ที่ผมเปิดคือเอาสัญญาณจากโทรศัพท์นะครับ เข้าที่เครื่องนี้โดยตรงแล้วออกที่ power เลย สัญญาณจากโทรศัพท์มันเบา เราสามารถเร่งสัญญาณขึ้นไปเยอะๆแบบนี้นะครับ เร่งยิ่งสุดได้ยิ่งดีนะครับ เพื่อสัญญาณจากโทรศัพท์เนี่ยมันจะเข้าได้เต็มที่นะครับ เสียงมันก็จะยิ่งคมชัดมากขึ้น แต่ถ้าเราไปเอามาสัญญาณมาจาก pre อีกทีนึง หรือเอาสัญญาณมาจาก mix อีกทีนึงนะครับ ตัวนั้นน่ะมันจะมีการขยายสัญญาณมาอีกช่วงแล้ว ความแรงของสัญญาณเนี่ยมันก็จะเยอะเราก็ลดทอนสัญญาณตรงนี้นะครับ ลงมาให้มันเหมาะสมเพื่อจะได้ไม่แตกไม่พร่า นะครับเพราะสัญญาณขาต้นมันอาจจะแรงจนเกินไปจนนะครับ พอมาเจอคอร์สที่มันแรงตัวแบบโมอะไรที่มันแรงอีกเนี้ยมันก็จะทำให้ นะครับสัญญาณเนี่ยมันล้นนะฮะเนื่องจากการปรับเนี่ยที่มันไม่ match กันนะครับ แค่นั้นเองตัวนี้ก็เป็นตัวลดตัวหลักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลือก CD AUX สำหรับ tap ที่มันสัญญาณเข้ามาจากข้างหลังนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับตัวคอร์ส4ทางตัวโม Turbo Boost ปี 2022 ตัวนี้ก็เป็น test ก่อนส่งนะครับ ลูกค้าจังหวัดอะไรจำไม่ได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูตารางนะครับ เพราะทำไล่ไว้ตอนนี้ก็ลงกล่องรอไว้อีก 3 ตัวนะครับ ก็เตรียมกล่องเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาตัววงจรใส่ก็นะครับ test แล้วก็ส่งเครื่องลูกค้าได้ ตัวนี้ก็เดี๋ยวทำการ test เสร็จก็เดี๋ยวทำการแพ็คนะครับ แล้วก็นะครับส่งข้อมูลมาให้ลูกค้าดูว่าตัวนี้เป็นเครื่องลูกค้านะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเค คลิปนี้ผมช่างหัดก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่สนใจหรือต้องการติดต่อสอบถามยังไง ก็ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลย ก็จะมีไลน์ตอนนี้มีไลน์2อันนะครับ ก็จะมีไลน์หลักก็คือ Hatsakorn 35แล้วก็มี ID ไลน์สำรองสำหรับอันบนเข้าไม่ได้นะครับ ก็จะมี ID ตรงนี้เป็น ID ไลน์เลยนะ ก็พิมพ์ 065549 5639625 ตรงเนี้ย เข้าไปช่องค้นหา ID ไลน์เลย มันก็จะขึ้นเลย เบอร์โทรติดต่อผมส่วนตัวนะครับ ก็ 065565491425 นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ Facebook นะครับ ติดต่อผมนะครับ ติดตามนะครับ ข้อมูลต่างๆทาง Facebook อะไรก็นะครับ ติดตามกันเข้ามานะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านนะครับ ไม่ซื้อไม่สะดวกซื้อตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ว่าเราคุยกันนะครับ ผมไม่ใช่ช่างแบบประเภทว่า โทรมาแล้วไม่ซื้อนะครับด่าลูกค้าอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำทุกทุกท่านก่อน ค่อยตัดสินใจนะครับ ว่าจะซื้อผมหรือจะไปซื้อเจ้าอื่นนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานติดตามกันแล้วกันนะครับ ผมช่างหัดรีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ